ตำรวจให้ประกันตัว 9 กู้ภัยเปิดศึกปะทะเดือดจากกรณียกพวกทะเลาะวิวาทของอาสามูลนิธิปอเต็กตึงและอาสามูลนิธิสยามรวมใจบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาพระราม 4 ช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาจนมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปอเต็กตึงถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิต 1 คนและบาดเจ็บ 3 คนเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 20 เมษายนทางด้านของนายจิรวัฒน์หรือเบียร์อายุ 48 ปีอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจผู้ต้องหาซึ่งได้รับการประกันตัวเปิดเผยว่าสำหรับรายละเอียดนั้นตนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันว่าตนเป็นฝ่ายถูกกระทำส่วนจะเป็นยังไงต่อไปขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก่อนเดินทางขับรถกลับออกไปสำหรับผู้ต้องหาที่เป็นอาสาของมูลนิธิสยามรวมใจทั้ง 9 คนที่ถูกนำตัวมาสอบสวนนั้นขณะนี้ได้รับการประกันตัวครบทั้ง 9 คนแล้วโดยใช้เงินสดคนละ 30,000 บาทเร่งเอาผิดอาสากู้ภัยทั้ง 2 มูลนิธิสำหรับมูลนิธิปอเต็กตึงขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นขอหมายจับอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปอเต็กตึงในข้อหาเดียวกันคือร่วมกันมั่วสุมโดยมีอาวุธแต่ทางปอเต็กตึงจะต้องมีการแจ้งข้อหาตามความผิดพระราชบัญญัติจราจรเกี่ยวกับการกีดขวางเส้นทางด้วยเพราะในวันเกิดเหตุมีการปิดช่องทางจราจรนานหลายชั่วโมงถือเป็นความผิดที่ปล่อยผ่านไม่ได้เพราะตำรวจมีการพยายามเจรจาให้เปิดการจราจรหลายครั้งขณะที่ทางด้านของพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครกล่าวว่าได้มีการแบ่งดำเนินคดีผู้ก่อเหตุจำนวน 4 คดีคือคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อระบุตัวผู้ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายคดีที่ 2 เป็นคดีมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปโดยมีอาวุธเพื่อทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเป็นการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทั้ง2ฝ่ายคดีที่ 3 เป็นคดีต่อสู้ขัดขวางและทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่มีผู้อยู่ในข่ายการกระทำความผิด 3 คนสามารถพิสูจน์ทราบดำเนินคดีได้แล้วและคดีที่ 4 เป็นคดีแจ้งความเท็จเรื่องการเกิดอุบัติเหตุลวงในคืนดังกล่าวซึ่งสัปดาห์นี้ตำรวจจะเน้นดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุส่วนสัปดาห์หน้าจะเชิญมูลนิธิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเพื่อกำหนดแนวทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก